สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง เอฟ ซี ซันดาฟาร์มครับ เช้าวันนี้นะครับพาพี่น้อง เอฟ ซี มา เรียนรู้ประสบการณ์ข้างคอกกับซันดาฟาร์มอีกนะครับ วันนี้นำเสนอนะครับน้องน้ำเพชร น้องน้ำเพชรนี่ก็อายุอานาม ก็จะ ไล่เลี่ยกันกับน้องกำไลนะครับเป็นควาย ที่ผมซื้อเข้ามาใหม่นะครับควายแม่นี้ผมซื้อเข้ามาใหม่ เป็นควายสายต่างนะครับเป็นควายลูกครึ่ง แม่เป็นไทยพ่อเป็น มูล่านะครับ ก็ตอนนี้ นางตั้งท้องนะครับน้องน้ำเพชรตั้งท้องกับ ลูกชายของพ่อ ใบหยกนะครับของกับลูกชายของพ่อใบหยกพอ ผสมน้ำเพชรเสร็จนะครับอยู่ได้ไม่กี่เดือนอยู่ได้ประมาณสองสามเดือน อ่า ลูกชายพ่อใบหยกก็เสียชีวิตนะครับด้วยอุบัติเหตุนะ ซึ่งน่าเสียดายนะครับเป็นควายที่หล่อมากตัวหนึ่งเลยแหละนะฮะ ก็เป็นควายไทยเลือดร้อย นะผมเองซื้อน้ำเพชรเข้ามาเนี่ยด้วยเป้าประสงค์อยากจะพัฒนาสายพันธุ์อยากจะเอามาดูว่าควายลูกผสมเลือดห้าสิบนะครับแล้วเรามาผสมกับควายไทยเลือดร้อย กี่ชั้นกี่เจนเนเรชั่นนะครับกี่รอบถึงจะได้เป็นไทยเลือดร้อยที่ ที่ได้โครงสร้างนะครับได้โครงสร้างของมูล่ามานะมูล่าก็จะเป็นควาย ต่างประเทศที่โครงสร้างใหญ่นะครับโครงสร้างใหญ่หนา ซึ่งมันเป็นเอกลักษณ์ของมูล่าใหญ่สูงใหญ่นะครับ แล้วถ้าเรามาประยุกต์เข้ากับควายไทยซึ่งเขาจะมีเลือดผสมเนี่ย อ่าก็ลองผสมดูเพื่อ อ่าเราจะได้เรียนรู้เองนะครับไม่ใช่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องอาศัยจาก การบอกเล่าทั้งหมดมันก็ ไม่ถูกต้องนักนะครับไม่ถูกต้องนักอ่าก็เลยเอามาเรียนรู้เอง ซึ่ง ก็จะคอยลุ้นกันว่าเนี่ยตอนนี้แล้วเขาเลือดห้าสิบแล้วเราใส่ ใส่ไทยเลือดร้อยเข้าไป นะครับแล้วผลของการใส่ไทยเลือดร้อยเข้าไปเนี่ยมันจะ ออกมาเป็นรูปแบบไหนก็มาคอยลุ้นกันนะครับพี่น้องมาคอยลุ้นกันว่าลูกของน้องน้ำเพชรนี่จะออกมาเป็นลักษณะไหนจะเป็นเอกลักษณ์ควายไทยออกมาชัดเจนหรือเปล่าหรือไม่นะครับเพราะน้องเองก็เริ่มมีเอกลักษณ์ควายไทยแล้วนะครับน้องน้ำเพชรก็เริ่มมีตาแต้ม ตายังไม่แต้มแต่เริ่มมีแก้มจ้ำนะครับเริ่มมีจุดขาวเหรียญบาทที่ที่คาง เริ่มมีอ่องคอนิดหน่อยแต่แต่ยังไม่ชัดเขาก็ยังเป็นทรงมูล่านะครับเขาก็ยังเป็นทรงมูล่าอ่าพูดง่ายๆว่าเลือดห้าสิบก็ได้แค่นี้ก็โอเคแล้วนะหัวก็รู้เลยนะครับว่าเป็นหัวสายลูกผสมเนี่ยดูกระบาลรู้เลยกระบาลควายไทยกับกระบาลควายนอกต่างกันเยอะครับแต่ลูกผสมนี่ต่างกันเยอะ นะเราก็จะเอามาผสมดู สมมุติว่าท้องนี้ได้ลูกสาวก็จะความฝันซันดาฟาร์มก็จะ เร็วลดเขาเรียกว่าลด ลดระยะทาง ย่นระยะทางให้เร็วได้เร็วขึ้นแต่ถ้าได้ลูกชายก็แล้วไป ได้ลูกชายเราก็ ตีเป็น ควายอุตสาหกรรมไปนะครับแต่ถ้าเป็นได้ลูกสาวนี่จะเก็บเก็บเอาไว้พัฒนาต่อก็เท่ากับเขามี ถ้าได้ลูกสาวก็ลูกสาวก็เป็นเลือดเจ็ดสิบห้านะครับลูกชายก็เจ็ดสิบห้าเช่นกันแต่เราคงจะไว้เป็นพ่อพันธุ์ไม่ได้ ก็จำหน่ายออกไปครับ นี่นางใกล้คลอดแล้วนะครับอวัยวะเพศบวม นะผมเก็บเข้าข้อคลอดนี้ แปดวันเก้าวันแล้วนะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดวันนี้วันที่ วันที่สี่แล้ว เอ๊ะวันนี้วันที่ห้ามั้ง อาจารย์วันนี้ที่อะไรอ่ะ เออวันนี้วันที่ห้าแล้ว <laughs> หลงวันหลงเดือนแล้วนะพี่น้องหลงวันหลงเดือนกันแล้วนะ ก็ฝากพี่น้องติดตามนะครับลุ้นกับซันดาฟาร์มไปแม่นี้ก็จะเก็บเอาไว้พัฒนาไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆเราจะได้เป็น อ่าเป็นการศึกษาเรียนรู้วิจัยไปในตัวซันดาฟาร์มเองถ้าถามว่าเรื่องควายนะครับเรื่องวัวเรื่องควายนี่เรียนรู้จบหรือยังยังครับพี่น้อง เรียนรู้มายี่สิบกว่าปียังเรียนไม่จบนะยังเรียนไม่จบเราต้องเรียนรู้กันไปอีกเรื่อยๆนะครับต้องเรียนรู้กันไปอีกเรื่อยๆในเชิงพฤติกรรมในเชิงการ การรักษาการดูแลสุขภาพในเชิง การผสมนะครับสายพันธุ์อะไรต่างๆนะเราจะ พัฒนาแต่ควายไทยอย่างเดียวมันก็จะรู้อย่างเดียวนะครับเราก็เลยเอาสายต่างเข้ามาพัฒนาร่วมด้วยซึ่งมันเป็นฝันที่นักล่าฝันนักพัฒนาอย่างซันดาฟาร์มนะครับใฝ่ฝันที่สุดคืออยากได้เห็น อะไรก็ได้นะครับที่เราพัฒนาขึ้นมาเองจากตัวเราไม่ใช่ไป เป็นเรื่องเล่าของคนอื่นฟังคนอื่นก็เขาว่าเขาว่ามันก็เป็นเขาว่าทั้งชีวิต แต่ถ้าเราทำเองก็จะได้อ้างอิงจากบทฝีมือของเราว่าอันนี้เราทำของเราเองเราพัฒนาขึ้นมาเองเราบรีดขึ้นมาเองจากฝีมือเราเองนะครับพี่น้องนี่แหละครับเป้าหมายมีไว้ให้พุ่งชนครับฝากพี่น้องติดตามช่วยลุ้นกันด้วยนะครับน้องน้ำเพชรครับอ่าน้องน้ำเพชรต่อไปก็เดี๋ยวซันดาฟาร์มก็จะเอาแม่พันธุ์ของซันดาฟาร์มมาให้พี่น้องได้รู้จักทุกตัวทุกตัวตามลำดับไปทุกวันทุกวันนะครับพี่น้อง อ่าวันนี้เป็นวันที่สองแล้วนะครับน้องน้ำเพชรขอนำเสนอน้องน้ำเพชรแห่งซันดาฟาร์มนะครับสวัสดีครับ